สวัสดีครับ เที่ยวไหนก็ได้ ผ่านไปผ่านมาทางเส้นนี้ที่ไหนครับผม
อ่าอำเภอทับสะแกค่ะ จังหวัดประจวบค่ะ อ่างทองค่ะ
อ๋ออ่างทอง
ปั๊ม
อ่างทองนะคะ ประจวบอ่างทองนะคะไม่ใช่อ่างทองกรุงเทพ
ครับ ไม่ไม่ไม่ใช่อ่างทองกรุงเทพนะ
เอ๊ยอ่างทองนู้นนะ ค่ะ
ทุเรียน เด็ด นี่ด้วย โคตรเด็ดอ่ะ ใครลองกาแฟ ลองชา ลองมัทฉะ มาลองเลย โอ้โห โคตรใจใส่ตวงทุกรายละเอียดเลยอ่ะ
เอาตรง ๆ คือเราสั่งได้น้องใจดี
อ่ะใช่ ชื่อร้านว่าอะไรนะครับ
แฮปปี้เก้าสี่เจ็ดค่ะ
ตั้งถ้าตั้งตั้งปักหมุดมาตั้งว่ามีเพจไหมครับ
อ่ามีค่ะ ชื่อชื่อตามร้านเลยค่ะแฮปปี้เก้าสี่เจ็ดค่ะ หรือว่าจะเพจปั๊ม
อ่า
พี ที สบายสองศูนย์หนึ่งสี่ก็ได้ค่ะ
อ่า
ค่ะ
และไอเนี่ย ถ้าคนอยากสั่งมีเบอร์สั่งไหมครับ
อ่ามีเบอร์สั่งค่ะ แล้วก็เพจตามนี้เลยค่ะ สวนคุณยายเนื้อน้องค่ะ
ค่ะ
เบอร์ศูนย์หกหนึ่งหกห้าสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งค่ะ
อา ถุงนี้อยู่ที่เท่าไรคะ?
สามร้อยยี่สิบห้าค่ะ
ถ้าหนึ่งโลครับ
ถ้าหนึ่งโลหนึ่งพันสามร้อยค่ะ ส่งส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศค่ะ
แล้วส่วนน้ำล่ะคะ แก้วเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไรคะ?
อ่า ชาไทย ชามะนาวห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ
ถ้ากาแฟเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาทค่ะ
ค่ะ มัตจะอร่อยนะบอกก่อนแต่ว่าหมดแล้ว
โอ้โหอร่อยมากนะ
<chuckles> กินหมดแล้ว
ฝากฝาก เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาลงใต้กำลังจะขึ้นนะฮะ <coughs> ฝากไว้อีกหนึ่งร้านในดวงใจติดดาวนะร้านนี้ติดดาวนะจริงๆนะมาลองเอง
อา ค่ะ
ถ้ามันรับรสรับกลิ่นได้นะกล้องอ่ะ ติดใจเชื่อผมนี่ไปแล้ว